ต้องโฟกัสนะ
เรื่องเศรษฐกิจเป็นเราเคยบอกแล้วเศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวชี้ขาดอนาคต
ชี้ขาดเลยจ้ะ
คุณเศรษฐาและรัฐบาลเพื่อไทย
และผลงานเพื่อไทยด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนชั่นสุดสัปดาห์สามกจะมาดูที่ว่าทางเลือกทางลอดต่างๆแนวนโยบายตอนนี้เดินมาถูกทางไหมและแนวทางไหนจะปรับปรุงยังไงใช่ไหมพี่โอ
ถูกต้อง
ใช่ครับ เรื่องเศรษฐกิจนะครับคือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดและเป็นโจทย์ที่ บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยในฐานะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะฝ่าด่านหินนี้สำเร็จหรือไม่
ครับ
ถ้าฝ่าไม่ได้ บอกได้เลยว่าอนาคตลำบากฝ่าได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะง่ายนะคุณเศรษฐา
อ่า แต่ต้องฝ่าด่านนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นการด่านที่ลงพื้นที่เยอะๆไปหาคนเยอะๆและไม่โฟกัสเนี่ย
ใช่
เออ
แบบนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหา
ใช่วันก่อนที่ผมกับพี่โอไปสัมภาษณ์นายกเนี่ยก็เริ่มรู้เลยนะ
ครับ
ว่าที่ผ่านมา สองสาม เดือนแรกเนี่ยเหมือนปูเชิงกว้าง
อ่า
และหลังจากนี้จะโฟกัสเหมือนที่ช้างแนะนำแล้วว่าอะไรที่เป็นภาระสำคัญนายกอยู่นิ่งๆแล้วก็โฟกัสเรื่องนั้น
ครับ ถูก อ่าคือคนเป็นผู้นำเนี่ยจะบอกทำฉับฉายนะ
เออ ครับ อืม
ทำฉับฉายคือทำโน่นทำนี่ทำหมดเลย
ครับ
ไม่
แต่ไม่โฟกัสว่าอะไรคือปัญหาประเทศที่ต้องแก้เร่งด่วนไม่ได้
อ่า
เอ่อ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในระยะที่ผ่านมา คะแนนความตั้งใจความมุ่งมั่น
ครับ
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเอาไปเลยครับ แต่ประเด็นสำคัญ ไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อเจิมครับ มันอยู่ที่การติดตามงานนั้นว่าสั่งการไปแล้ว
ครับ
ออกนโยบายไปแล้วกำชับไปแล้วเนี่ย ไปถึงแค่ไหนผลสัมฤทธิ์คืออะไร
เออใช่แน่นอน
อ่าอันเนี้ย
นี่ดูแต่นโยบายรัฐบาลที่แบบคนคาดหวังนะ
ครับ อ่า
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยต้องรอเพราะถึงตอนนี้ยังไม่เสนอคลังกระทรวงคลังยังไม่เสนอไปที่สำนักงานกฤษฎีกาต้องรอ
ดิจิทัลวอลเล็ต กฤษฎีกา แล้วมันมันช้าทำไม
นี่มันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียด
ครับ
อ่า
เรื่องที่ดินทำกินเนี่ย
ที่ดินทำกิน
ผู้กองธรรมนัสไปถึงไหนตอนนี้
ครับ ก็ตอนนี้จะออกโฉนดสปกนะ
โฉนดใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่โฉนดธรรมดาเพราะว่าโฉนดธรรมดาทำไม่ได้
อ่า
ทำไม่ได้เหรอ
ใช่
ผมเคยบอกแล้ว
ต้องแปลงสภาพเป็นโฉนดสปก
ค่าแรงขั้นต่ำในในหกร้อยบาทเห็นบอกว่าสิบสอง
ธันวา
ธันวา
อ่า
จะเสนอต่อครม.แต่ ตอนนี้เกิดความขัดแย้ง
อ่า
ต้องเรียกเรียกขัดแย้งได้เลยเหรอ
ระหว่าง ต้องเรียกขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแรงงานคิดเหมือนกันไหม
แรงงาน คิดไม่เหมือนกัน
อ่า
ผม
เพราะถ้าฟังถ้าฟังรัฐมนตรีแรงงานแล้วก็บอกหลังจากที่ให้ห้าหน่วยงาน
คิดไม่เหมือนกันแปลว่าอะไร ครับ
ออกไป survey ต่างๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงสี่
อ่า
ผม
ยังไม่นั่นอาจจะขึ้นนิดหน่อยอะไรเนี่ย
ผมว่ามันไม่ได้ขัดแย้งหรอกเพียงแต่ว่ายังยังไม่ตรงรอยกันระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
อ่า
เออไม่รู้ต้อง
อ่า
ไม่รู้อะ
เป็นเรื่องในพรรคด้วย
คือ
อ่า
ในรัฐบาลด้วย
มันเป็นนโยบายนายกประกาศสี่ร้อยรัฐมนตรีแรงงานบอกว่าสี่ร้อยทุกจังหวัดไม่ได้
เออ ไม่ได้
อ่า
จะบอกว่าคิดไม่ตรงเหรอ อันเนี้ยของเรียกขัด
<laughs>
อ่า
แย้งพี่โอเงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าตอนนี้
เงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าซึ่งตอนนี้ออกไปแล้ว step แรกก็คือว่า
กำลังทำ
สองปีเนี่ยได้ หมื่นแปดพัน ก่อน
ครับ
นะแต่ว่า
อืม
สองหมื่นห้าพัน พยายามทำให้ได้ภายในสี่ปีรัฐบาลนี้
อืม
เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ
ไอ้นี้ยังต้องรอบิ๊กทิน
ยัง อ่ะ
รอบิ๊กทิน
อ่ะบิ๊กทินไปนั่งปืนใหญ่เหรอ
ผมว่าไม่ได้รอบิ๊กทินหรอก
อ่ะ
รออะไรรอเลขา
เอ่อรอพลเอกณัฐพล
พี่โอคิดว่ามันเกิดไหมคิดว่าเรื่องนี้
เกิด
คือเกต
ปีนี้เกิดแน่นอนเลย
เกิดแต่ไม่เกิดไม่เกิดแบบแบบเป็นการทั่วไป
ไม่ไม่ฟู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 
ไม่ฟูทาม
อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะ
เพราะว่า โดยสมัครใจมีอยู่
ใช่ อืม
อ่า
นะแต่ปัญหาก็คือว่าต้องไปสร้างแรงจูงใจ
อ่ะอันนี้ท่านนายกบอกแล้วสร้างแรงจูงใจ
ครับ
และ
ครับ
อ่า
ปรับปรุง
อ่า
ต่างๆอ่ะ
ซึ่งมันต้องมาเป็นแพ็กเกจ
โอ้ยนี่ทำต่อเนื่องกันนะ
เพิ่มราคาพืชผลทางการเกษตร
ครับ
อ๋ออันนี้สบายแก้ปัญหาชายแดนใต้
ไปคุยกับนี่ไอ้ผู้นำมาเลเซียแล้วที่สะเดาวันก่อน
อ่า
ใช่ไหม
นายกลุยเดือนพฤศจิกายนยาวไปถึงเดือนธันวาคมนั่น
การจะกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหม
อืม
แค่ประกาศครับ
แต่วันก่อนที่หมอโจน่านไปงานเวลเฮลของเรานะ
ครับ อ่า
อ่า
ดีมันมี motto message อยู่อย่างหนึ่งน่าสนใจนะ จะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
อันนี้ดีนะ
อ่า
ดี
ดี
ต้องไปดูว่าขยายต่อยังไง
ครับ
ครับ
แก้รัฐธรรมนูญอ่ะตอนนี้พี่โอ
แก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ตั้งคณะกรรมการ
ยังไม่ชัด คณะกรรมการตั้งไปตั้งแต่ตอนโน้นนะฮะ
คณะทำงาน
ครับ
ใช่
ตอนเข้ามาใหม่ๆจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจน
ยังไม่ชัดเจน
มีคณะมี
มีอะไร
มีอะไร
มีความชัดเจนคือมีคณะกรรมการคณะทำงานเพื่อทำการศึกษาว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญและทำประชามติกันยังไง
อ่ะ คือความ ความชัดเจนมีแค่คณะกรรมการไม่ได้
ก็มีความชัดเจนแล้วอะ
แต่ไม่ได้ความชัดเจนคือมันเรื่องไม่ยากคุณจะแก้รัฐธรรมนูญและธงคุณมีแล้วว่าตั้งสสรใช่ไหม
อ่า อ่า
ก็ประชามติบอกว่าเห็นด้วยไหมในการตั้งสสร
เห็นว่าตอนนี้จะปรามาจะประชาเพราะประชามติเนี่ยเท่าไหร่สามพันล้านนะ
ตอนนี้มันยังมันยัง มันยังเถียงกันอยู่ทำประชามติครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามไหม
ที่ผมบอกว่าไม่ชัดเจนเนี่ยเพราะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคือกลไกในการยื้ออำนาจรัฐ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมซึ่งตอนนี้
แน่นอน
หน้าที่หลักอยู่ที่รองภูมิธรรม
เอา
ถูกต้อง
เวชยชัยต้องไปดูนะ
ครับ
นี่พี่ช้าง
ครับ
คุณก็เกินไป
ไม่เกิน
ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญคือการยื้อ
อ่า
ของรัฐบาล
ครับ
มันยื้ออายุนะแก้รัฐธรรมนูญเสร็จเมื่อไหร่คุณต้องยุบสภานะเอ้าแล้วผมจะแก้ทำไมผมต้องแก้ตอนท้ายสิ
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าไม่มีความชัดเจน
คือเดิมเดิมตอนหาเสียงของเพื่อไทยพยายามทำให้ได้ภายในเท่าไหร่สองปี
อ่า